สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการผูกในส่วนของพร้อมเพย์บัตรประชาชนกับแอปพลิเคชัน MyMo กันนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ วิธีการลงทะเบียนง่ายนิดเดียวนะครับ แต่ที่สำคัญเพื่อนๆจะต้องมีแอปพลิเคชัน MyMo นะครับ ในขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ตั้งค่านะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราอยู่หน้าแรกนะ ให้ดูเลือกตั้งค่าตรงนี้ หลังจากนั้นข้างบนเลยแถวแรกจะมี จี เอส บี พร้อมเพย์เลือกตรงนี้ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับจิ้มคำว่าลงทะเบียน บริการรับเงินโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับ อันนี้เน้นบัตรประชาชนเนาะเพราะพวกเราจะได้รับสิทธิ์เยียวยาเลือกลงทะเบียนครับ หลังจากนั้นก็ติ๊กตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดยอมรับตรงนี้ครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ไอ ดี สำหรับพร้อมเพย์นะครับ มันจะมีหมายประชาชนเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยแสดงอยู่บนนี้นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ หลังจากนั้นจิ้มถัดไปที่อยู่ด้านล่างครับ เลือกบัญชีเพื่อผูกกับบัตรประชาชนมันมีอันเดียวอยู่แล้ว เลือก Saving พร้อมเพย์ตัวนี้กดถัดไปครับสำเร็จเรียบร้อยนะครับ สมัครพร้อมเพย์สำเร็จเพื่อนๆเห็นไหมทำได้ไม่ยากเลยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดเนี่ยที่ต้องการใช้รับเงินเยียวยานะครับ สามารถสมัครแบบนี้ได้นะครับ